สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนายนี่ก่อน
เออเอาดังๆหน่อยจีว่าอยู่เพ่ครับวันนี้มาเปลี่ยนหมายนะครับเนื้อมาปักเบ็ดนะครับ หลังจากที่ไปปุ่นมานะครับ หมายลับได้มัดตัวนะครับ <coughs> วันนี้อุดีว่าจะขออาสาสมัครแก้มือให้ไอ้กรนะครับ <laughs> เออไปอุดีเออไปจัดการให้อืมไอ้กรเนี่ยไอ้กรพอกันมั้ง
เป็นยังไงอะ
<laughs> วันนี้มันเป็นอันเรามาลุยกันที่เพ่นะครับส่วนปลาเชิด แต่เขาจะใส่ในแม่น้ำนะครับ เน้อนะครับ แม่น้ำงามนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงนะครับ ดี จะไปปัก ด้วยใจเหยื่อเขียดเหมือนเดิมนะครับ เหลือมาจาก ที่เขาไปปักมานะครับ
เหมือนไรที่ข้างนอกนี่
ดูสภาพการเดินตอนนี้ มาตรฐานอยู่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับที่มาตรฐานนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อของอุดดี โอ้นี่เป็นน้ำนี่แบบแบบพอใหญ่เนาะ นะครับ แต่ตีเหมาะขนาดนะครับตีใส่เบ็ดนี่เนาะ อืมเขาถ่ายเขาถ่ายนะครับ
มัด หลาย ทบให้เลย มัดเอาจนเนี่ย
บรรยากาศยามแลงนะครับ วันนี้มาปักลักกันเพ่นะครับบ้านแถวบ้านสันต้นแฟนนะครับ
ตอนยังหลวง
พะยังหลวงเนาะนั่น
เฮ็ดเป็นคู่มาวิดเว้ยเลย
นะอุดีเกียวเหยื่อให้ เอฟ ซี พอกันอุดีเกียวตั้งไหน เอาเอาชัดๆ
มือไหมมือไหม
เดี๋ยวนะ
มันเกี่ยวปากไหนแบบ
อ๋อ เกี่ยวปากในแหละ
ครับแต่เกี่ยวเกี่ยวสองปากมันนี่ตาย
อ๋อเกี่ยวสองปากตาย เกี่ยวปากในตั้งบนนะครับ
หลายชีวิต
อ่า โอ้หมายหมดแต่ลู่แถวนี้อ่ะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นๆ
หย่อนลงไปกึ่งกึ่งเอวนะครับ
น้ำมันจบ
ดีดน้ำให้บ๊อบ เออใครมาเล่นน้ำนี่ห้าบาทตวบ
โดดไปเลย
ครับวันนี้เราจะใส่ประมาณเซากว่าหลังสามสิบหลังเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
อันนี้
อืมแถวตั้งเพเป็นน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ อืมน้ำ
ตกนะ
อืม ถ้าจะหมานพอละ <laughs> สิถ้าจะหมาน ก่อนไป <laughs> เขาอุ้ยเขาได้ปลา <coughs> ตัวนะครับ แต่ว่าอันมันมันลาขมลาตัวนะ เนี่ยปอเบ็ดกับปุ๊ดตัวนะครับ แล้วย้อนไปนะครับ แต่เขาต้องคว้า ตีน้อยเพราะว่ามันเป็นหญ้าเนี่ยเขียดมันจะเกาะ
เอามาตัวอีกจ้าเนี่ย
เอาละครับนี่นะครับบึดเมื่อคืนมารุ่นกันพอนะครับเดี๋ยวจะใส่กันไปเรื่อยๆยาวนะครับ ประมาณสามสิบนะครับโอเคครับบึดตอนหัวค่ำมารุ่นกันพอนะครับเน้อครับ ไปหมูเฮาจะไปพอรอบแรกนะครับปักเวทไว้ ดีว่าแก้มือไอ้ก่อนนะ
นี่คืออุ๊ดดี้ไป
อะ
แก้มือกัน
เออเนาะ
แต่คืนให้อยากมาค่อยมาเลยนะ เดี๋ยว
เออได้ตัวเดียว
เจ้า
เนาะ จะได้กับมันเขาไม่ได้นอนนะครับ กินดึกนะครับป่าทั้งกู
นี่ปานมันจะกินยัน
ที่ หาว่า
กินมันจะไว้ได้อยู่
เสียนตาเสือได้หมดตัวหรอ เอ็มว่างในน้องหูยังไงอ่ะ
นี่ปลามันกินเบ็ดนะวะ
ไปวันนี้เครียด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 
นี่มีหรอ
ฮะ
มีหรอ
ใส่ในคลอง เออป่าตัวใหญ่นะเอากระสอบมาอุดไอ้อุ้ย ไป
จักยันน้ำ
หนังเหล็ก
นี่ว่าเมื่อนี่
ส่วนยิ้มผิว
นี่ผิว
ใส่มือไม่ได้
ใส่
จะบอกว่าหายนะ
หมูคุยุ
น่าคนด่าวะ
เอามาเอามา เมื่อไอ้หน้าคนด่าขี่ไม้ ดึงปลายเบ็ดถูกไหม
ก้อย
โอ้ดึงจนขาด
อือบ่ติด
ฮะ อืม
นี่ดึงปลายเบ็ดนะ มันหลากเขาฟังตัวนี้
นั่งไปเย็นอุ้ยกะ
ว่า
ติดกะ
มันเกาะ
โอ้มันหวานเนาะมัน อุกมันไปอุดดิ
อ่าแค่ป่ะ
อืมโอเค เบิ้งการมัด ต้องมัดกันมึง
อืม นั่นเป็นทีม ไอ้อึกข้ามคนเนาะ ทีมงานขี้เหล้าหลวงใส่เบ็ด
เฮ้ยตายพิมพ์ไป
แต่ไว้ไงค่ะเดี๋ยวเอาไว้จอมเบ็ดไว้จอมเบ็ดเอาตัวสดๆนะ อืม
ต้องได้หรอวะ
เออเออเดี๋ยวใจเย็น
ตัวใหญ่
จะมงมาที อืมเอาให้ได้เอาตัวให้ได้
อืม
ว่าก็จับได้ตัวได้เอาตัวนั้น
ไป อืม
มันดีตัวนั้นนะ ใส่เล็กกว่านั้นอีกอุด
ไม่หัวจนขาดวะ ลุกก็
สายโหด <laughs> เหลือก็หัวอุด
กินบ่ถึกแล้วมันปักสูงโพด ไม่ได้ขอ
มาเดี๋ยวมา
เหลือก็หัว โอ้สายโหดนี่ป่านี่ น้ำนี่ <laughs> น้ำงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออแต่เย็นๆครับได้รุ่นแน่
เอา
ปลากับแบบ ระดับเอวนะครับถ้าปล่อยมันเต็มตัวนะมันจะลอยไปเกาะไปไหม
กด
กินจี
บ่ติดนี่
ดึงซ้าย
อืม
หลากเข้าฟัง สงสัยต้อง
หลักเขาฟังได้ป่าก็งู
เฮียเฮียเฮีย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันอย่างูเด้อนี่เด้อ
เป็นยังอ่ะเดี๋ยวถ้าได้มาแล้วก็จะว่าพอต่างมันกำครับป่าตัวไหน <laughs> บอดบอดกูกันกำ แค่หน้าลูกพี่ก้อนว่ะ เย็นเจ้าอยู่นอนรอบแรกนะครับ
เนาะ
แต่ไม่น้ำตีใส่ก็งามอยู่ ครับพื้นที่
เดี๋ยวไปรอบสองลูกพี่ก่อนมาใส่
กูดีกะแก้มือ
อ๋ออ๋อ
อืมเดินข้ามนี่นะครับฟังคุณ ป่าตีแล้วมันมาติด นะครับ
แสดงว่ามันใส่เงี้ยสูงที่ผมเช็คลงมา
เดี๋ยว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 รอบสองมีรุ่น เป็นไงพ่องเหยื่ออยู่เหรอ
เห็นขั้นเบ็ดบ่ถามมึงดู นั่นละใกล้ๆหั่นละ
นี่แปลกนะป่าตีแล้วมันโดดไปหมอย่างเลย <laughs> เอ้าเดี๋ยวได้รุ่นแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังใจเย็น <laughs> รอบแรกอยู่ <laughs> ไปเอ๋ใส่ตัวที่ไหนอ่ะ อ่าไปเก็บบรรยากาศกันยังยังยังรอบสองเดี๋ยวมีรุ่นแน่อืม อืม พร้อมระบอบัดนี่รอบสองไป กี่ตุบไปตุบมา
รอบนี้
อืม
ถ้ามาติดนี่ผมใจร้ายนะน้องดิ
<laughs> เออมีลิมิตถึงเที่ยงคืนนะ อู้ดิเดี๋ยวเพิ่งไอ้ก้อนลงได้ลงสนามนะ
แสดงว่าบุตรช่วยเติบกับบุตรบ่ได้นะ
อืมอืม
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไอ้ไปใจรอบนี้ไปใจกัน
อืมเคยเติบ
แสดงมึงช่วยนะนี่ไอ้บ้านี่
เอา เออไป
มึงยาวมึงยังงงมึงยังงง
วันนะมั้ง โอ้ย โคมันนัก ไปที่กว้างๆมันหน่อย มันเหมือนสกลางตรงเนาะ <laughs> ดีเริ่มทำงานแล้วตอนไหน ไหน เอ้าเดี๋ยวเจ้าห้องได้มาจะนิ่มสิกะ
เออบ่ได้มาหมอเจ้าไงลืมพอไอ้ข้าม
อุ้ย
ก้อยก้อยก้อย
เออนกตัวนี้เอาแกงแค่ก็มาเว้ย
ไงวะ
โอ้ยความงามเลย
ฮะ โอ้ได้ปนบ่ มาก้อย เออแก้มือลูกผีได้เลยหนึ่งตัว
อืม
โอ้ยปลาคอ เอ๊ะเอ๊ะ นกกวักห้องไรบนเอ๊ะวะ
เหี้ยเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
เออโอเคเดี๋ยวจัดให้
เออหนึ่งตัวละอ่ะโอเคอยู่อืม
ค่อยเป็นค่อยไปเลยเว้ย
เออ
โอ้ยทำงานลูกพ่อ
เออจับข้าวกันเนาะ
อืมจะเข้าดอก เริ่มแล้วครับตอนนี้มา แนวนะครับหลายเปอร์เซ็นต์ละ ไหนยัง มองทางไหน
พูดแต่หนูพูดนะ
อืม
เช็คดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงปลายไหมดึงปลายเสียกไหมดึงปลายเสียกไหม
ไหน
นี่ไปดึงขั้นเม็ดไหม โอ้บักหามเอ้ย
โอ้กูน่าไอ้ก้อนละตัวที่สองไอ้ยา
เออ นั่น
ทำไว้โอ้ยเริ่มใหญ่ขึ้นมาติ๊กๆก็เด้อ
มึงไปดึงขั้นเบ็ดมึงอะเลี้ยวมันแล้ว
โอ้ย
นั่นนั่นยาเฮ็ดนะมื้อเช้าเก็บรุดนะ
ตื่นพร้อม
ตายแท้วะ
ไหนแท้โอ้ไม่สำรองเลยเอามาเนาะ สด สดเลย
ปีบซอสเนื้อตาย
ฮะ
เนื้อตาย
ไหน
โอ้ยหัวนี่ก็ได้
จะปานะ ปาไกลๆ
นี่มองมาวิเป็นหนทางเลย
อืม
จังรอบมาจังเอาเบ็ดมาใส่
อืม
เอาไม่ใช่นี่ โอ้อุตส่าห์เปิดฝาให้เรา
ก็ห้อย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 
อืม
ไปแช่ใกล้
ไป อืมไปไกลๆนะ
เมื่อมันระเบิดออก
โอ้ตัวที่สองแล้ว นี่กะใครอยู่
โอ้ ย มองอุ้ยใส่บอกอุ้ย
อืม
ปิดฝาปิดฝา
เออ เอาไปไปไป
ของอาเขียว เอาเมนูต่อไปต้มส้มป่าครับ
เดี๋ยว
อืมเปลี่ยนข้าง นะครับจริงไง
แค่นี้ไปจังไหน
คล้องนี่มันก็เป็นคล้องอันเดียวกันนะครับเออ เป็นนั้น เส้นเดียวกันเลย
ข้างมัน
เดี๋ยวจะเอาเบ็ดมาเปลี่ยน นะครับ นี่รอบที่สองนะครับ รอบที่สามจะปั่นได <laughs> มันจะป่านะครับคน
โอ้ สมแล้วก็มา โอ
โอ้ป้ลาไทย
ปลากระป๋อง
ไหน ปลากระป๋อง
หูแล้ว
ผมพูดฝีมือละ
ยันหูแล้วไปแง่
เอาวะเอาวะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
ผมโง่แล้วไอ้เงี้ย
เนี่ยมา
เออ
ตายเว้ยเอาไปกันเม็ดหมูหมดโดนปลากระป๋องแล้วครับ โอ
เหมือนผมตะกอ้นเหมือนผมตะกอน
นี่นักสาระเลยความบันเทิง
เหมือนปะวีตะกอนนี่ก็เฮ้ย
นักเสียใจแน่นอนไอ้เว้ยเยอะไปเอาลงไปก้า
อ๋อก็
เอามา
ลงไปลงไปกำได้อย่างเบ็ด
ว่าแล้วอ่ะ
ผมว่าแล้วเห็นแมบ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 อยู่
โอ้นี่
เจอกันวะ
เขาเรียกสุปา ใจปากกระป๋องมัน
อันนี้ยังป่าป๋องน้อยนะ บออันนี้ยังป่าป๋องน้อยนะ อันนั้นตีผมโดนมานั่นเหี่ยมตี
เฮ้ย
ฟอง
ยังแต่ยังว่าลูก อุดี อุดีรุ่นขนาด
ใจใจว่ะ ไอ้เจนะ
ไอ้ตัว
ไป
ยาแล้วนะ
แก แกได้กล้ามากระป๋องกิน เสียใจนี่ยากไปเลยนะ
โอ้โหโดนเหมือนกัน เอา เอา
ไหนเดี๋ยวก่อน เสียใจหยก
กินแค่แค่
เสียใจหยกปลากระป๋อง
ว่า
หาว่า เกียดอยู่ยังเก่า
มันสูงมาแล้วมึงกินได้กูงืด
แต่ฟังมันลึก แต่ฟังมันลึก จังใจเบ็ดยาวหน่อย
โอ้ปลาขี้เดือด
รุ่นกันไปยาวๆครับ โดนปลากระป๋องไปหนึ่งอันละ อุ๊ดีเอาคืนเสียนใจอยู่ ปลากระป๋องออกคือกัน
พอ สามกันสาม
อ่ะ
สี่ถังกัน
เออ
โดนปลากระป๋องกันนี่
เว้ยเคยเห็นพญานาคเหรอ
ครับ นี่ก็พญานาคไง
อ๋อนี่นะ เตะใส่นะเว้ยเขี้ยวหักเว้ย
เป็นยักษ์เดี๋ยวเนี่ย
อืมอุดดีโซ่หาตัวอยู่เนอะไปปลากระป๋องมัดเบ็ด เบ็ดหมูคุยุ ว่าเอาอะไรปลากระป๋องว่ะ
เบ็ดไหน เบ็ดนู่
เออ
ได้กได้ตัวเนี้ย
เออปลากระป๋องกระป๋องดอกแขน
นี่ก็บางทีตัวเห็น นี่
ได้สองตัวแล้วก่อนกูนะได้ละ
ปลากระป๋อง
ตายแล้วไข่ไม่ใส่นะ
บักนี่แล้ว
เจ๊
นั่ง
นั่นไงเล่าเล่า
หัวนะใช่หัวนะ หัวนะ
ยกขึ้นมาบนสังโคได้รุ่นกันนะปากกระป๋องติดเบ็ด
เดี๋ยวลงตัวใหญ่ขนาดนี้ฮะ
อีกก็มีเอ้าไปอย่างรุ่นรอบหน้ากันนะครับเออก็ได้สี่ทุ่มเห็นสองรอบห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับก็เวลาได้อันสมควรละ
ตายแล้ว
มันเอาสดเก่า
ไหนเรานี่ได้สองตัวเนาะ อืม
มันเอาสด
ไปใส่เบ็ดจะได้ได้ปากกระป๋องไหม
อืมเฮ้ย กลับมากลับมากะโชยก้อนหัวละ นี่ไอ้ก้อนไปคืนกับวันได้ตัวเดียว
เนี่ย
นี่ได้สองเนี่ย
อุดีได้สองตัวแล้ว ตัว
ยังบัดเต่าตัวเดียวเดิน
ตัวที่สามปลากระป๋อง
ตาย
ปลาป๋องไอ้ปลาป๋องน้อยๆ
ได้ขอรำคาญกันแน่เอาปากกระป๋องมาใส่ขึ้นนะ
เอาเก็บบรรยากาศไปเล้ยครับ
ได
ไปอุ้ย
ไป
เก็บเบ็ดละเที่ยงคืนอืม
เอาอย่าง ไปไปเก็บเบ็ดอ่ะ
นะ เมื่อก่อนเราเก็บพื้นที่นี้อืม
อันนี้ ของไอ้เวท
หืม
นี่ของไอ้เวท
ว่าไปเลยไป
อย่างน่ะ
แตกอ่ะ
อย่างน้อยก็แก้มือไอ้ก้อนมาละ ได้เพิ่มมาตัวแล้วเนาะ ถ้าโดนปากกระป๋องนี่กะ
เจ็บใจวะ
ไป สถานการณ์สถานการณ์ไปได้พ่อง
เบิ้งอ่ะ หัวบ้าง
แตนบาย สถานการณ์จะแตนบายนะครับ
เบิ้งอ่า
ป่านี่มันอาจจะกินดึก
เอา
ช่วงนี้
หัวโคก
อากาศไม่ค่อยดีครับพายุเริ่มเข้าเสาไฟฟ้าเริ่มเอ็น
ปลาไหน ใส่มันกิน
เบ็ดมีโรคโควิดมัน
พวกมาบิ เบิ้ง
น่ากินเลยกินที่ปากโมที่แข็ง
อุ้ย เบ็ด เนี่ย
ไปไปนั่งพี่
ยังไงบ่ได้ดอก
โอ้ไม่การเคลื่อนไหวเลย ครับกินจะแต่นะแหมรอบก็คือใกล้แจ้งปุ่นนะครับ เอาเอายีราฟ ยีราฟติดหญ้า แข่งติดหญ้าโอ้ดิ ยีราฟแข่งติดหญ้าเอาไป
เลย
เอาเอาเอา เอา โอ้มีการเคลื่อนไหวแต่
อุ้ยไม่ต้องยางใกล้น้ำไป
เนี่ย
เป็นห่วง
ไม่ถึงไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
อืม
มองไง
อืม เดี๋ยวมันรุ่นนะครับ คนจะรอดก็ไม่ใช่ว่ารุ่นในป่าก็ โอ้สุดยอด
มัน
เออ
ง่ายหรอ
แกงให้ล้างพี่ดิ
ไปอุ้ยเร็ว
ไอ้ไฟอ่ะ
สแตนบายครับ อืม ซึ่งมีการเคลื่อนไหวแต่อู้ดีเนาะ
เที่ยวขึ้นไปเนี่ย
อืม เพราะว่า ช่วงนี้นะคงจะมาใจฤดูกาลของมันแต่แต่นะครับธรรมดานี่ครับ หัวค่ำนี่มันเก็บไหวนะแถวนี้นะตีใส่มันงามลำไป ป่าก็นักนะครับ เอาเอาเขียดมาใส่นี่ก็ ไปลองตีแถวเชียงรุ่งแล้วกับก้อนก็ได้มาตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็กู้หน้าไม่น้อยได้สองตัว ติดตามทางช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับเด้อทำเมนูกันนะไปอุ้ยเดินทางดู <laughs> โอ้กูปองเสียใจว่ะมันรักเลยว่ะไอ้พ่อผมกำล้อกับนี่นี่เป็นปลามยางปลาท่องกูก็
แล้วต้องต้องเป็นแสนด้วย
วันนี้ อืม
นี่คนใหญ่คือ ว่าไปเลย
หลังนี้ก็ปลากระป๋อง
เนี่ย
หมูกูอยู่ก็เรานี่ จงมาแล้ว จงมา ดิ
สี่สิบป่ะสี่สิบป่ะ
มัดใส่เชือก
ดิจงไหม จงเหรอ
โอ๊ตดึกไหม
ดึกมา โอ้ยเอาเหรอ อ่ากระลุ่นหิมตาย เนี่ยเหรอ
โอ้
กายัง
ปลายิ้ม
มายิ้ม
เหมือนปลาที่ผมโดนเมื่อนั้นละ ปลายิ้มปลายิ้มโอ้แต่มันติดแต่นะ โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ดูนี่นี่ถ่ายเอา
เออ
ขอเบ็ดก็อยู่นี่
โอ้ใส่ข้อความ
แสดงว่าต้องมีคนเฮ็ดแน่นอน
เออ
เบิ่งเลย
น้ำไหลไปนุบ
เนาะเอาแล้ว
นุบนุบเนาะ
ใส่มาสลัดขนาดนั้น
ไป ใส่บุถึง
ยังใจไปถึง
ทั้งของลงแข่งลงขาแล้ว
กินที่ปากเมาดิขาในกาแตะ
อย่าเฉยๆนะ
เออมันว่าเฉยๆนะ
งวดหน้า งวดหน้าบอยก่อนใส่ปลาทูเข้มเนาะ
โอ้แสดงว่าเผากันแล้ว
เออ
ไอ้ก่อนมันคนเฮ็ด
เนาะเออไปไป ไป
น่ะ
ไปไป เอาเอาเอาศูนย์เคยดีนะครับ เดี๋ยวนั้น วันเปิดทำการจะป้าอุ่ยตั้งศูนย์ครับ มีการเคลื่อนไหวแล้วเนาะ หลังสุดท้าย
เดินไป
ใช่ถึง สักนุบสักนับเนาะ นะอุ้ยหลังสุดท้ายแล้วไป อืม มา อืมอุ้ยเรือหลังสุดท้ายละไป เดี๋ยวน้ำนะไอ้สองตะกุน ห่วง อืม
ไอ้ไปห้องผมบอกไอ้
อืมโอกา โอ้ย่าง <laughs> ปูลงตรง
เฮ้ยไปยี่น่ะ
อืม
โอ้ยเย็น
ปิดเม็ดกันนี่
ปิดเม็ดแล้ว
เออไปเย็น โอเคโอเคสุดยอดอยู่ ไป
เดี๋ยว
โอ้
นำไป
ไอ้จับไอ้จับมาได้
อืม
ไอ้เมา
อุ้ยมันกลัว
ไอ้ ไอ้เมา
กลัวงูใส่ กลัวไปเย็น เออเขาถ่ายอยู่
ไอ้เมา
เออไปไปช่วยอุ้ยกลับเลยเพราะผมไหวละไปก้อยน้องก้อย อุ้ย โอ้
เบิ่งอ่ะ
เต้นไว้
เบิ่งอ่ะ
งูใส่ เอ้ยก้อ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 ย เออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วน้องเอ้ย อืมโอ้นี่ก็ได้ปลาช่อนหนึ่งสองตัว ปลาไหลตัวนะครับอืม วางรถอ่ะน้อง อืม นอนเป็นที่เป็นที่ไหวแล้ว น้องวาวเขา เออ อุ้ยเขาบอกว่าเขาแสดงมาได้ครับตอนนี้นะเมาเสียงสามขวดไปมาได้เนาะ เริ่มกวนเอออ่ะ โอ้ยเหนื่อย โอ้ลงมาอย่างนะ
ลงเบ็ด
ไปโก้โก้ก่อนโก้ก่อนโก้ก่อน อันตราย <laughs> นี่รุ่นตลอดอืม
ขาดสติ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
อืมนั่นละ อืม กันเอาขอกล้องไว้ครับ อืมเอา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 
โอ้
เอา
ไปรับอ่ะ
เอา เอา
อ๋อ
เอา เอาโอ้ยไปไปกลับไปกลับไปมาได้อะอุ้ยอันตราย
ได้กะ สายมันบิดไง ขอบใจ
ไปโอ้ยรุ่นเด็ด ก็รุ่นคนเลยยังจะม้วนเข้ากันผู้คืนนี้ หมดหัวขนาดนะครับเออวันนี้ทีมงานเขาก็เคลียร์พื้นที่ให้เชิญไปเรียบร้อยนะครับเด้อ โอ้นี่ครับพอมาทำกันหลายคลิปแต่คลิปนี้เขากลับดึกหน่อยนะครับเลยปิดท้าย นะครับเอาความสะอาดให้เชิญกันเรียบร้อยนะครับอืมนี่นะครับ
ป่ายป่าสาย
<laughs> รุ่นอุ้ย เออ
คนหมาน่ะ
กุนตุ๊บยังว่าอันเนี่ยเปิงโกอี เออนี่เป็นการแสดงเนี่ยอุ้ยว่าทุกครั้งการแสดงนะครับตั้งแต่
นะ เข็มขัดเข็มขัดอุ้ยดีอ่ะ
ไหน <laughs> ตั้งแต่ตกอัน เออ
เข็มขัดเดียวเข็มขัดเดียว
เออสุดยอดโอเคโอ้แน่นนะครับสุดยอดเลยอุ้ย
มีไส้
อ่านี่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไอ้เชิดนะครับพี่พาตัวเจ้าของสถานที่ทีมงานของกูคนเนาะถึงจะได้น้อยไปน้อยพยายามเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะบัดใจฤดูของมันแต่นะครับอืมใส่เบ็ดเดี๋ยวตื่นหน้าเขาจะไปลงน้ำก๊กป่องนะ นะครับใครว่าอยู่เขาทีมงานเขาอยู่นี่มั่วสุมกันมันมาใจนะครับเขาก็มาแต่บ้านนอกบ้านนาเขานะครับ
บึดบึดแม่ได้เอาละสักรอบอยู่
<laughs> วืดเราดึง โอเคนะครับนี่ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูแบบ ทีมงานเขาก็ทำคลิปกันจนดึกๆดื่นดื่นกึ่งคืนนะครับตั้งแต่ถึงไปเจ้า เพื่อให้ได้ เอฟ ซี ได้มาพอคลายเครียดกันประมาณสิบนาทีสามนาทีบางครั้งมันก็ยาวไปน้อยก็ขอสุมาอภัยนะครับอ่าบางครั้งมันก็ตัดต่อไปได้เนาะเพื่อ เป็นน้ำมีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับอ่า เราก็สู้กันไม่ห่างละนะครับบางครั้งบางที อ่าเขาอาจจะออกนอกสถานที่สถานที่พ่องอยู่แถวแถว วนแถวที่ทำงานพ่องบ้านใช้พ่องนะครับแต่ถ้าเสิร์ชบอกไปก่อนว่าแกบอกว่างนะครับเออก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามหาแกเนาะอ่าก็ตักหาแกอยู่นะครับแกบอกเออช่วงนี้บอกว่างเนอะเลยนะครับ โอเค ใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกแถมช่องก็คือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับอยู่ที่บ้าน
นายทิศ
ปลอดปลอดภัยที่สุดเนาะ โอเคครับไปคลิปหน้าเอาป้ากันใหม่ วันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียนาย
อืม
นี่ก่อน
เออเต็มที่เลยน้องพี่
ไอ้ยังเอาไหม
นี่ก่อน
เออเออเออ